เห็ดสาวแอทุกคน นี่เห็ดสาวดา อันนี้เห็ด Larnoy
หลายอยู่ทุกคน สองสามดอกจุ่มกันนะ นี่เห็ดเฮากะสุกแล้วทุกคนเลย
นี่ทุกคน เป็นได้ทุกคนเอ้ย เป็นสี
ข้าวสีดอกดิน
ข้าวสีดอกดินทุกคนเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่ลิง ข้าวก่ำนะ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็พบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก่า มื้อนี้นี่สาวแอมาชวนกับสาวดาทุกคน มาชวนไปหาเห็ด เฮากะบ่จักแล้วจักสาวแอสิพาไปหาทางเด้อทุกคนเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน เช้าแฮงทุกคน สากาแจ้งบ่ทันได้คักคนเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆ น่าจะไกลเติบทุกคนเดี๋ยวขี่รถไป ทางก็แห้งแล้วแหละทุกคน ฝนบ่ได้ตกสองสามมื้อ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดโคกแล้วทุกคนเอ้ย เฮาก็จอดรถไว้นี่ ย่างเฮาไปหาแถวป่าแถวนั้นแหละทุกคน บัดนี้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนเอ้ย แถวนี้นะ คืออยู่เนาะ คือนายยอดนี่ เฮาจะเลาะหาแถวป่านี่แหละทุกคนเอ้ย แต่ตอนนี้ยังบ่ได้เห็นจักดอก แต่เสียยังบ่เห็นจักดอก <laughs> บ่มาแล้วทุกคนเอ้ย ลีเด้ทุกคนเอ้ย เห็ดข้าวแป้ง สากะเห็นทุกคนเอ้ย ย่างไปหลายเติบเลย นี่สองดอก น่าอยู่บนนี้กะเฒ่าแล้วทุกคน มา พี่ นี่ ปอ
ນີ້ທຸກຄົນ ນະ ຢູ່ນີ້ກະ ມັນບານເລີຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຫັນແລ້ວ ນີ້ ຈັກເຫັດເປັນໜ້າ ອັນນີ້ເຫັດໜ້າໝອງບໍ່? ນີ້ທຸກຄົນ ງາມເລີຍດອກນີ້ນະ ເນີ້ຍ. ນີ້ຕົວນີ້ກະ ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກະ ຕົວນີ້ເຖົ້າແລ້ວເດ້ ນີ້ທຸກຄົນ. ມາ ນ້ຳ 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 ນີ້ນະທຸກຄົນ ຢູ່ຫັ້ນກະ ດອກນີ້ຫວຍກິນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຫວຍກິນໝົດເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວ. ນີ້ ຂີ້ຫີນທຸກຄົນ ເປັນຈັ່ງນີ້ ຂີ້ຫີນໂຄກ ທຸກຄົນ. ນີ້ຈະແມ່ນເຫັດ ເຫັດວ່ານີ້ນະ ເຫັດຖ່າບໍ່ ນ້ອຍກໍບໍ່ຈັກຊື່ມັນທຸກຄົນເອີຍ. ໂຕນີ້ເຖົ້າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ນະ ບໍ່ເປັນເອົາເລີຍ. ສອງດອກນີ້ ອັນນີ້ນະ ຈຸດບານນະທຸກຄົນເອີຍ ນະ. ເຖົ້າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ເປັນເອົາ.
เฒ่าแล้วตัวนั้นก็
ทุกคน ได้บ่สะแม
ได้น้อยเดียวเนี่ย
ส่วนหลายมันอยู่ตามฮ่มไม้อันนั้นเนาะเฮ้ย ไม้เบือมันหมดนะ เห็ดข้าวแป้ง อ๋อ เขียด เขียด เขียดไปเลย งามเลยทุกคน ตัวนี้ เขียดกินนี่ดอกปึ๊ดๆ ไป ตัวนี้นะ บานเลย นะ โอ้ย นี่นะหลายอยู่ทุกคน สองสามดอกจุ่มกันนะ นี่ตัวนี้ มันชนบ่ตรงทุกคนเลย นั่นน่ะ สามดอกตัวนี้ นี่ มันชนบ่ตรงทุกคนเลย นี่ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ก็เฒ่าแล้ว เบิดตัวนี้ทันได้เฒ่า ตัวนี้ได้อยู่ทุกคน เฒ่าแล้ว มันจะอยู่ตามโคกๆ ทุกคน บางบ่อนนะ ถ้าทุกคนอยากหาก็หาไปละน้อยนะทุกคน หาเบิ่งคักๆ ตามพุ่มไม้ มันจะอยู่ตามพุ่มไม้ นะ มันจะชนอยู่ตามขี้เหงื่อทุกคน เน่าเลยตัวนี้ ปะ บานเลยทุกคน หอยกิน
ทุกคน เจอแล้วทุกคน
พอแล้ว
พอแล้ว
อันนี้มันจะแม่นเบอร์ดอกกระเจียวทุกคนเลย ยามนี้มันบ่เป็นดอก ยามเดือน 4 เดือน 5 เพื่อมันเป็นดอก เห็นแต่เบอร์มัน ส่วนหลายเห็ดมันจะออกตามกกไม้อันนี้ทุกคน ไม้ที่เรียกว่านี่นะ บ่จักชื่อมัน ตะเว็นก็โลละ ประมาณ 6-7 โมง แถวนี้นะ ป่าดอกกระเจียวหลายทุกคนเลยนะ บ้าเป็นป่าเลย ບ່ອນຮົກແລ້ວກໍບໍ່ອອກທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ມີເຫັດ. ເຫຍື່ອບົງນະ ຕົກໃຈເນາະ. ຫາງມຸມທຸກຄົນເອີຍ ເຮົາຍ່າງໄປແລ້ວມັນລັດໜ້າ ຫາງມຸມກໍຫຼາຍໆ ບົນປ່າຫຍ້າທຸກຄົນເອີຍ ຊ່ວງຈົນເປະ. ເຫັນແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ ໂຕຍັງນ້ອຍໆກໍມີນະທຸກຄົນ ໂຕນີ້ນະມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ ໂຕນີ້ພະບານເລີຍ ເຖົ້າເລີຍ. ເຫັດໂຄກ ເຫັດເຂົ້າແປ້ງ ເຫັດໄຂ່ເຖົ້າ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ເຮົາຮ້ອນກໍບໍ່ຈັກຊື່ມັນປານໃດ. ເຫັດມັນຫຼາຍຊະນິດທຸກຄົນເອີຍ ກໍເອີ້ນຊື່ຍາກ ຈັກເຫັດທີ່ເປັນຢາ ເອີ້ນນັ້ນເຫັດດິນທຸກຄົນເອີຍ ເອີ້ນເຫັດດິນແລ້ວກໍໄດ້. ເລາະໄປນຳສາວແອທຸກຄົນເອີຍ ເອີ້ນສາວແອນີ້ ສາວແອຢູ່ປູ້ນໄກໆພຸ້ນ ແຖວນີ້ມັນບໍ່ມີ. ຈະເລາະເມືອທຸກຄົນເອີຍ ມັນໝົດບ່ອນຫາເລີຍ ເຫັດເຮົາກໍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ພໍແກງຢູ່ ເບິ່ງເດີຂອງສາວແອນະ ນີ້ທຸກຄົນ
ໝຸນເຫັດເຖົ້າທັງໝົດ.
ປູ້ ດອກເຍີະແທ້ ນີ້
ດອກດຽວ ດອກໃຫຍ່ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ນີ້ທຸກຄົນ ງາມເລີຍດອກນີ້ ເຫັດເຂົ້າແປ້ງ ນີ້ດອກນີ້ມັນດີຢູ່ນີ້ ເຈີແລ້ວສອງດອກ ນີ້ ມັນຫຼີທຸກຄົນ ມັນຫຼີຢູ່ຕາມໃບຕອງ. ສວນຢາງເຂົາເຈົ້າທຸກຄົນ ກຳລັງເປັນເບ້ໃຫ້ເຍີ ນີ້ ສ່ຳນີ້ ອີກ ເຫັດເຂົ້າແປ້ງ.
ดินเยอะน้ำ
สาวแอก็มานะเอาอีบ่
มาจากไหน
เอาบ่สาวแอมาทุดิน
กินน้ำก่อน
ตั้งแต่บอกมาให้เฮ็ดทุกคนแกมาทุดินไปตำเบิกตำเล่านำ <laughs> เอามาทุดินมากิน เฮ็ดสาวแอทุกคน นี่เฮ็ดสาวดา อันนี้เฮ็ด Larnoy บ่ได้มาบ่ได้หลายเลยทุกคนโอ้โหโคบอยู่รูปนี้นะมันก็เลยคือเฮ็ดหลาย
มาแล้วทุกคนได้บ่
<laughs> ได้หลาย สิมือแล้วทุกคนเอามาหัวรถเลย มือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮิรนหมดแล้ว
ไปมัน
ตอนนี้เฮากามาฮอดเฮิรนแล้วทุกคนเอ้ยเฮาจะมา เลาะตีนมันก่อนลืมตอนเอานะทุกคนเอ้ยบ่ได้เอาตีนมันอ้อจับเอาเลยนะตีนมันมีขี้ดิน เฮาจะมาเลาะก่อนมุดเบิดทุกคนเลย รถมันจะถอนมานำทาง
เดี๋ยวเอาเนี่ย
อันนั้นมันไม่เอ่ยลีนย้อยเอ้ยบนจักมันนะ
เลยก็มีแต่ว่า
เวนมันพร้อมแล้ววะ เวนลม
เฮาเป็นนะจะมันแค่เลย แข่งไป เออเราก็เราตาไปอะไรไปเลยได้สิได้สิ เป็นมันก็อันนั่นแหละเลยสิ
พาทุกคนเลย ยันทื่นเขาเจ้านี่
รับลานตายไปเดี๋ยวเนาะ
สิเปิดเพลงเลยอัดคลิปบ่ได้ เฮ็ดอ่ะมันละเบ้อแล้วว่าเนาะเมโนเฮ็ดบ่จักซื้อมันก็เห็นเฮ็ดกล่าวเลย จักเฮ็ดชนิดคือเด้
โอ้
เนี่ยมันมานี่เลย
ทุกคนตัวนี้นะบ่เป็นเอาเลย เออเอาข้าวสารซื้อ มุนเลยปะตัวนี้
แค่นี้คือภาษาชื่อมันอะไร
นี่ทุกคน หอยอันเบาลิงงมบ้านนี่ชวนเซมันกำลังขายขี้วีวีอยู่ เราจะมาล้างเห็ดก่อนทุกคน ไว้ได้เห็ดละโงก ดอกหนึ่ง เยอะนึง น้ำเมิดแล้ว
เปิดได้ก็ไม่ได้นะ เปิดก๊อกมาแล้ว
มุนเลยมันเท่าเลย
เห็ดอันนี้ก็มุนทุกคนเลย เพราะว่ามันเฒ่า โอ้ ดินแดงเลย แดงๆ นี่นะฮะ ดินโคก ได้เอาเกลือมาเสิร์ฟ ล้างน้ำที่สองก็จะเสิร์ฟเกลือ เพื่อขี้ดินมันออกง่ายทุกคนเลย ตองก็บ่ได้เยอะหักนะ คล้อยคล้อยเอ้า อันนี้จักเห็ดเด้อ เป็นตาย้านก็ตัวนี้จ้ะ น่าจะบ่เบิดแหละ เพราะว่านอนกินทุกคนเลย บ่เบิดแล้ว เอาผิด นอนกินคู่อัน เฮากะล้างเสื้อหม้อแล้วทุกคนเด้อ เฮาจะมาตำข้าวเบอร์ก่อนบัดนี้ ฝาปิด ชื่อว่าคน นี่เห็ดเฮากะสุกแล้วทุกคนเลย ชิมเบิ่งทุกคน แซ่บทุกคน แซ่บแกงเห็ดดิน เสื้อจิโร่ผม มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับแกงเห็ด แซ่บ
เรามาเฮ็ดโบดโอ้
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดดินใช่ละน้อย
แต่ว่ามันช่วง
ชิมเบิ่ง
มาบ้าน
บาเบอร์ชนะจ้าได้เนาะ
มีโบสไปเอามาแกง
กินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาจะมานึ่งข้าวทุกคนเลย ข้าวอันที่อันเฮาแช่ดอกดินไว้เมื่อคืนนี้แหละ แม่น้อยแช่นะ เอามานึ่งเบิ่งทุกคนเลย ว่ามันสิเป็นสีหรือบ่ ข้าวสีม่วง คน
ที่เราแกงเห็ดน้ำมันแล้ว
เป็นสีแบบนี้ เฮาจะลองนึ่งเบิ่งทุกคนเลย จะเป็นสีไปเดี๋ยวแหละ นึ่งสุกแล้วนะ
ได้มีตัวนึงเขาเอานั่นนะเขาลอกลักมา
ได้อันนั้นเนาะ
ปลามี
ก็บ่ได้เป็นตาเบื่อได้บ่ได้เป็นอย่าง
มันเออจังเลย
ทุกคนเด้ทุกคนเคยเฮ็ดอยู่บ่ทุกคน เอาดอกดินมาเสเข้าแบบละน้อยนี่นะ บ่เบื่อบ่เนาะละน้อยก็ย้านเบื่อได้ทุกคนเดี๋ยวบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเห็นเขาเจ้าเฮ็ดในคลิปทุกคนเอ้ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็มาลองเฮ็ดตามเบิ่ง <laughs> สิเป็นหรือบ่แหละ <laughs> ทุกคนเฮาหอดน้ำเหลวแล้วก็ แต่บ่ได้รอดนะทุกคนเอ้ยข้าวก็ยังเป็นสีอันนี้อยู่
ของประหารนี่ว่าคือนึ่งคือกันได้
ทุกคน ถ้าเบิ่งนำกันทุกคนว่ามันสุกแล้วน่ะสิเป็นสีเนี่ยเลยสิเป็นสีโมกบ่หรือสีอิฐสีพี่เด้อก็เบิ่งนำกันคน นี่ทุกคนข้าวเฮาก็สุกแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวอันสีโมงสีก่ำเฮาก็ ถ้าน้อยจะใส่กับวันนี้ทุกคนเลย นี่ทุกคนเป็นได้ทุกคนเอ้ยเป็นสีอันนี้นะ นี่
ข้าวสีดอกดิน
ข้าวสีดอกดินทุกคนเลย คือสีข้าวก่ำนั่นแหละแต่ว่ามันบ่แม่นข้าวก่ำนะถ้าเอาดอกดินแช่ทุกคนเลยเอาดอกดินเฮ็ดให้มันเป็นสีนี้ งามเลยทุกคน เป็นสีโมงทุกคนเลย เป็นแต่แซ่บทุกคน ดอกดินที่ละน้อยหากับ บอลิงกับแม่ละน้อยเมื่อวานนี้ทุกคนเลยเอามาแล้วเฮาก็ตำตำแล้วก็เทชื่อข้าวคืนนึง ตื่นมื้อเช้ามาเฮาก็นึ่ง นี่ทุกคน
พอแล้ว
ละน้อยกะบ่ทันเคยกินจักเทื่อทุกคนเอ้ย สิกินเบิ่งมื้อนี้แหละ เห็นในคลิปกะ เห็นเจ้าเฮ็ดในคลิปกะลองมาเฮ็ดตามเบิ่ง สวยงามมากทุกคน คน ละน้อยสิมากินข้าวดอกดินเธอทุกคนเบิ่ง
โอ้ย
มากินข้าว4 โมงกินกับโคจิกล้อทุกคนเลย
ไปแล้วแน่ข้าวนะมันก็ท่องเดียวเออ
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อปู้หัวนอีหลี
เป็นย่างเนาะ
เอาคน
ป่นเลยนะ ป่นเจียวเลย
คนเจ้า
ป่น
ปุ่นเครื่อง
เราป่นมาคือ ลองซีเบิ้งเขากำ
งามมันคือเออบ่ได้เชื่อน้ำตาลกับบ่ได้หวานแบบเพชรชัวคือข้าวธรรมดาเดี๋ยวมันงาม
เอา
แตกต่างเนาะ
นี่อ่ะจุดนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่บลิงข้าวกำนะ
บอดี้ชีเบิ้งไง
เป็นสีสันมา
กินเอาสีสันมันกัดคือข้าวเหนียวธรรมดาเลย
เบิ่ง แต่หวานได้เบิ่งอ่ะ
เขาไปเจอเลยไปเอ็ดอันนั้นเบิ่งหอย
มันจะหวานไง
เชิญกะทิเชิญ
เอาเถอะเถอะเบิ่ง
เอาไปห่อนึงไอ้ข้าวจะแซ่บเนาะ
ปั้นจะเพิ่มมือเพิ่มมือมัน
คุณจะกะเพราห้ามนี่
มา
ไม่กินบ่
แม่
ตอนนั้นก็เห็น
แม่เท้าละน้อยบ่กินทุกคนเลยแม่เท้าละน้อยยันเบอร์
แกกับแม่เห็นไหมเขากำนี่นะเขาต้มนะจะเห็นได้แกกับแกดูนะเข้าแบบนี้เลย
แซ่บบ่
แจ่วเดี๋ยวเราเบิ่งสีสันมาเถอะ
อืม
สีน่ะสีบ่เข้าเดี๋ยวนะเนาะเด้อนะกินแล้ว
ไม่
ก็เลยดวงดีกะ
หน้าชาได้สมมติเลย
พอเอ็ดมึงเนี่ย
สิหากิน
เจ็บหน้าคุณเนาะ
ฮะพี่เด้อ
ยำกาวอีกเหรอ
จี้กันบ่
โคโค่
แต่เป็นยำจานนกยำจานนก
ไปโจยโอ้ยทลาย
โทษนะแม่สาวตุลาทำสาวตุลาเด้อสวยสิลูก
ตายแล้วจะเธออยู่ไอ้หวานช่วยช่วยช่วยเยอะปะ
เอาอีกกับแก้ว
นี่ปะก้อน
แค่เราจุ่มมาเข้ามันมักเบาอันนั้นสบายดีทุกคนเลยกะแนะนำแล้วกินอันนั้นอันนี้ก็แม่ค่อยเอ็ดแก้วกับเพลินแม่ค่อยเอ็ดแล้วบัดผู้เว้านี่เชิญเขาท่าเขากินเหรอ
เชิญนะ
มันก็ว่าเป็น
เว้าเดียวบ่
เออมันบอกมันเอ็ดนะเปรี้ยวมาแล้วมันแม่จมเข้ามามันก็เว้าไม่ได้ไม่ได้แล้วมันเว้าไปแล้ว
หลังจากข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วและก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ ขอบใจมือทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจเฮอ Larnoy เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.